เรียนเคมีเนี่ยก็ถ้าเป็นหลักๆเนี่ยในหลักสูตรปริญญาตรีตอนปีหนึ่งนะครับก็จะเรียนในวิชาพื้นฐานทางทางด้านเคมีพื้นฐานก็จะเป็นทางด้านของทบทวนเนื้อหาของที่เคยเรียนมาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมานะครับเพื่อเพื่อที่จะ ทบทวนความรู้อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะขึ้นไปสู่ชั้นปีสองปีสามและปีสี่นะครับการเรียนการสอนของเรานะครับก็จะเป็นในลักษณะของเรียนแบบพี่แบบน้องนะครับเพราะฉะนั้นในการเรียนเนี่ยอาจารย์จะเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็คอยให้คำแนะนำกับนักศึกษานะครับแล้วก็จะมีระบบการเรียน โดยรุ่นพี่ที่ช่วยดูแลอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการนะครับในการที่จะช่วยดูแลแล้วก็ฝึกฝนทักษะในเชิงปฏิบัติในห้องปฏิบัติการเคมีทำให้การเรียนการสอนเนี่ยหรือว่าการสอบในการทำงานอะไรพวกนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปครับ
เป็นวิชาที่เรียนแล้วรู้เรื่องสุดแล้วครับ การเรียนการสอนที่นี่รู้สึกว่าจะหนักไปทางด้านการปฏิบัติมากกว่าครับตอนเราเรียนเนี่ยเราเราไม่สามารถเห็นภาพได้ว่า นักศึกษาจะต้องทำแบบนี้ทำการทดลองแบบนี้ครับเราจะไม่เห็นภาพได้เลยแต่พอเวลาเราเราได้ลงมือจริงจับเครื่องมือจริงเนี่ยครับมันทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อมันต้องมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีทักษะเพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจาก การจดเรียนเลคเชอร์ครับ